สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับใครที่กำลังมองหาผ้าปูที่นอนใหม่ เพื่อเพิ่มความสบายและการนอนหลับที่ดีขึ้น วันนี้เรามีผ้าปูที่นอนจากหลาย ๆ ยี่ห้อมาฝากกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าจะมีผ้าปูที่นอนยี่ห้อไหนบ้างที่คุ้มค่าและเหมาะกับคุณ เริ่มกันที่อันดับแรก ผ้าปูที่นอน Dunlopillo รุ่น Wellington ให้คุณเต็มอิ่มการพักผ่อนไปกับลวดลายอันงดงาม ที่เข้ากับทุกสไตล์ห้องของคุณกับชุดผ้าปูที่นอน ที่มาพร้อมเทคโนโลยีผ้าถนอมผิว ให้สัมผัสเรียบเนียน ไร้รอยยับบนผิวผ้าจึงละมุนผิว ไม่เกิดแรงกดทับระหว่างเนื้อผ้ากับผิวพรรณที่อาจทำให้เกิดริ้วรอย เนื้อผ้าระบายอากาศได้ดี ไม่อับชื้นและปราศจากไรฝุ่น ใช้เทคโนโลยีผ้าถนอมผิว Anti-Aging Microsilk ให้สัมผัสเรียบเนียนไร้รอยยับบนผิวผ้า ทอด้วยความละเอียด 700 เส้นด้ายต่อ 10 ตารางเซนติเมตร เนื้อผ้าละมุนผิว ช่วยลดแรงกดทับบริเวณผิวสัมผัสที่อาจทำให้เกิดริ้วรอย มาพร้อมเทคโนโลยี Aloe Vera Tech ช่วยให้ความรู้สึกเย็น ลื่น นุ่มและสบายผิวเมื่อนอน มีระบบ Airflow System ที่ช่วยระบายอากาศ ถ่ายเทความร้อนได้ดีจึงไม่อับชื้น ผ้าปูมาพร้อมลวดลายสวยงาม เข้ากับห้องได้ทุกสไตล์ เนื้อผ้าไร้การระคายเคือง และป้องกันไรฝุ่นได้ดี อันดับที่ 2 ผ้าปูที่นอน Darling Mattress ลายมาเบิลเป็นชุดผ้าปูที่นอน และผ้านวมลายมาเบิลใช้ผ้านาโนเทคที่เป็นผ้าทอผสมมีความละเอียดสูง ให้สัมผัสนุ่มลื่นเหมือนคอตตอน แต่แข็งแรงทนทานเหมือนเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ผ่านมาตรฐานการผลิตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้รับการการันตีคุณภาพจาก OEKO-TEX Confident in Textile Standard 100 ซึ่งเป็นการรับรองความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เนื้อผ้านาโนเทคเป็นผ้าทอผสมที่มีความละเอียดสูง ให้สัมผัสที่นุ่มลื่นแต่แข็งแรงทนทาน เนื้อผ้าเย็นสบายระบายอากาศได้ดี ซักแล้วไม่เป็นขุยไม่ขาดง่าย ป้องกันไรฝุ่น และไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ หรือระคายเคืองต่อผิว สามารถซักกับเครื่องซักผ้าได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง สามารถอบแห้งได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง และรีดได้ที่อุณหภูมิไม่เกิน 200 องศา อันดับที่ 3 ผ้าปูที่นอน Darling Mattress สีเพิร์ลบลู ชุดผ้าปูที่นอน และผ้านวมทำจากผ้านาโนเทค เป็นผ้าทอผสมที่มีความละเอียดสูง เนื้อผ้านุ่มลื่นเหมือนคอตตอนแต่แข็งแรงทนทานเหมือนเส้นใยโพลีเอสเตอร์ มาตรฐานการผลิตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้รับการการันตีคุณภาพด้านความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ชุดผ้าปูที่นอนดีไซน์สีเพิร์ลบลูผลิตด้วยผ้านาโนเทคซึ่งเป็นผ้าทอผสมที่มีความละเอียดสูง ให้สัมผัสที่นุ่มลื่นนอนสบาย เนื้อผ้ามีความเย็นสบายระบายอากาศได้ดี ซักแล้วไม่เป็นขุยไม่ขาดง่าย สามารถป้องกันไรฝุ่น และไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ หรือการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ ซักกับเครื่องซักผ้าได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง อบแห้งได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง และสามารถรีดได้ที่อุณหภูมิไม่เกิน 200 องศา อันดับที่ 4 ซาติน ชุดผ้าปูขนาด 3 ฟุตครึ่ง เป็นชุดผ้าปูที่นอนและผ้านวมสีพื้น มีให้เลือกหลายสี ในชุดประกอบด้วย ผ้าปูที่นอนจำนวน 1 ชิ้น ปลอกหมอนหนุนขนาด 20 คูณ 30 นิ้วจำนวน 1 ชิ้น ปลอกหมอนข้างขนาด 14 คูณ 44 นิ้วจำนวน 1 ชิ้น และผ้านวมขนาด 60 คูณ 80 นิ้วจำนวน 1 ผืน เป็นชุดผ้าปูที่ผลิตด้วยผ้าไมโครฟิล 100%มีความนุ่มละเอียดและเบา เนื้อผ้ามีความทนทาน และทำความสะอาดได้ง่าย ให้สัมผัสเรียบลื่น ไม่มีรอยต่อ ทำให้นอนสบายมากยิ่งขึ้น ผ้าปูทอด้วยความละเอียด 290 เส้นด้ายต่อ 10 ตารางเซนติเมตร สามารถรองรับที่นอนหนาถึง 14 นิ้ว และมีสายรัดมุม 4 ด้าน ช่วยให้การปูที่นอนของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น อันดับที่ 5 Darling Mattress ลายไอวอรี่ ชุดผ้าปูที่นอนและผ้านวมผลิตจากผ้านาโนเทค เป็นผ้าทอผสมที่มีความละเอียดสูง ให้สัมผัสนุ่มลื่นเหมือนคอตตอนแต่แข็งแรงทนทานเหมือนเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ผ่านมาตรฐานการผลิตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้รับการการันตีคุณภาพจาก OEKO-TEX Confident in Textile Standard 100 ซึ่งเป็นการรับรองความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ผ้าปูที่นอนลายไอวอรี่ที่ผลิตจากผ้านาโนเทค เป็นผ้าทอผสมที่มีความละเอียดสูงให้สัมผัสนุ่มลื่น เนื้อผ้าให้ความเย็นสบายระบายอากาศได้ดี ซักแล้วไม่เป็นขุยและไม่ขาดง่าย ป้องกันไรฝุ่น และไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ หรือการระคายเคืองต่อผิวหนัง สามารถซักกับเครื่องซักผ้าได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง อบแห้งได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง และรีดได้ที่อุณหภูมิไม่เกิน 200 องศา อันดับที่ 6 Darling Mattress ลายจังเกิล ชุดผ้าปูที่นอนและผ้านวมทำจากผ้านาโนเทคเป็นผ้าทอผสมมีความละเอียดสูง ให้สัมผัสนุ่มลื่นเหมือนคอตตอน แต่เนื้อผ้ามีความแข็งแรงทนทานเหมือนเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ผ่านมาตรฐานการผลิตจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้รับการการันตีคุณภาพด้านความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ชุดผ้าปูที่นอนลายจังเกิลทำจากผ้านาโนเทค เป็นผ้าทอผสมความละเอียดสูง ให้สัมผัสนุ่มลื่น นอนสบาย เนื้อผ้าเย็นสบายระบายอากาศได้ดี ซักแล้วไม่เป็นขุยไม่ขาดง่าย ป้องกันไรฝุ่น และไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ หรือการระคายเคืองต่อผิวหนังได้ สามารถซักกับเครื่องซักผ้าได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง อบแห้งได้ในอุณหภูมิต่ำถึงปานกลาง และสามารถรีดได้ที่อุณหภูมิไม่เกิน 200 องศา อันดับที่ 7 LOTUS ATTITUDE รุ่น Norden เปลี่ยนค่ำคืนของคุณให้เย็นสุดขั้ว ผ่อนคลายไปกับสัมผัสนุ่มนวลบนชุดผ้าปูที่นอน ที่ผสานนวัตกรรมการออกแบบแห่งอนาคต Silky Touch ที่ให้สัมผัสนุ่มดุจเส้นไหม ใช้เทคนิคการย้อมสีแบบ Velvet Aesthetic Dye Effect ซึ่งทำให้เนื้อผ้ามีมิติ และผิวเงางามเสมือนผ้ากำมะหยี่ พร้อมโทนสีธรรมชาติที่แต่งแต้มสีสันที่ให้ความรู้สึกสงบและผ่อนคลายถึงขีดสุด เนื้อผ้ามีความเย็นทุกสัมผัส เน้นการระบายอากาศด้วยนวัตกรรม i-Tech Technology ช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายให้เหมาะสมแก่การพักผ่อน มาพร้อมระบบจัดการความชื้น Optimum Moisture Wicking ช่วยดูดซับความชื้น มอบสัมผัสที่แห้งสบายและสดชื่นยาวนาน เนื้อผ้าถนอมผิว Anti Aging Microsilk ทอด้วยความละเอียด 990 เส้นด้ายต่อ 10 ตารางเซนติเมตร มีเทคโนโลยี Aloe Vera Tech ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยกดทับบนใบหน้าเมื่อได้สัมผัส เนื้อผ้าอ่อนนุ่มละมุนต่อผิวพรรณและเสริมความเย็นบนผิวสัมผัสของผ้าให้เย็นยิ่งขึ้น ให้ความรู้สึกโปร่งสบายด้วยระบบ Airflow System ช่วยให้ผ้าไม่อับชื้น ไร้ปัญหาไรฝุ่น เนื้อผ้าทนทานและนุ่มนวลขึ้นตามกาลเวลา อันดับที่ 8 Lunio Microsilk Bedding เซตผ้าปูที่นอนที่มาพร้อมเทคโนโลยีชะลอวัย โดยใช้เส้นใยไมโคร ซึ่งมีขนาดที่เล็กมาก เวลาสัมผัสจะไม่ทำให้ผิวหน้าเกิดริ้วรอย ทำจากผ้าไมโครซิลให้สัมผัสนุ่ม เพิ่มกระบวนการเย็บแบบแน่นหนา เพื่อป้องกันผ้ารุ่ยทุกจุด พับผ้าหลายชั้น และทุกชั้นก็เย็บหลายเทคนิคทั้งเย็บกันรุ่ย และเย็บเพื่อความยืดหยุ่น ทำให้ได้เซ็ตผ้าปูที่นอนที่ดีที่สุด และใช้งานได้ยาวนาน ผ้าปูที่นอนมียางยืด 360 องศา ปูง่าย สะดวก ตึงเรียบ ไม่หลุดง่าย ใช้ได้กับที่นอนหนาสูงสุด 15 นิ้ว ใช้เทคโนโลยี Anti Aging Microsilk 990 TC เป็นเส้นใยผ้าถนอมผิวหน้าและผิวกาย ถักทอ 990 เส้นได้ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างผ้าน้อย ส่งผลให้เกิดการพองตัว เพื่อรองรับน้ำหนัก และโอบอุ้มผิวได้อย่างนุ่มนวล มีเทคโนโลยี Moisture Balance ช่วยปรับสมดุลความชื้นบนที่นอน ซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้นอนไม่หลับและนอนไม่สบายตัว มีเทคโนโลยี Hypoallergenic Bedding เป็นผ้าปูที่นอนที่เหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย ปราศจากสารก่อมะเร็งป้องกันการสะสมของไรฝุ่น และเทคโนโลยี Temperature Adjusting คุณสมบัติเฉพาะที่จะมอบความอบอุ่นในหน้าหนาว และให้ความเย็นสบายในหน้าร้อน อันดับที่ 9 TULIP รุ่น CHICM11 เป็นชุดผ้าปูที่นอนและผ้าห่มนวมสีพื้นอัดลายนูนบนเนื้อผ้า สามารถสัมผัสได้มาพร้อมโทนสีหวานสวยละมุน ให้ความรู้สึกสงบ สบายตา ผ่อนคลาย และเข้าได้กับห้องนอนหลากหลายสไตล์ พร้อมช่วยสร้างบรรยากาศห้องนอนเพื่อการพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่ม เป็นผ้าปูที่นอนสีพื้นที่มีลวดลายนูนเบาๆ สามารถสัมผัสได้ด้วยการใช้นวัตกรรม Emboss ทอด้วยเส้นใยความละเอียดสูงถึง 280 เส้นด้ายต่อ 10 ตารางเซนติเมตร เพิ่มความนุ่มพิเศษ รองรับที่นอนที่มีความหนาถึง 13 นิ้ว และมีที่รัดมุมที่นอนเพื่อให้ง่ายต่อการปูผ้ามากขึ้น เนื้อผ้าไมโครพลัส มีความหนานุ่ม ไร้รอยต่อ และไม่เป็นที่อยู่อาศัยของไรฝุ่น มาพร้อมการตัดเย็บอย่างละเอียดและประณีต เนื้อผ้าจึงทนทานและสามารถใช้งานได้ยาวนาน อันดับที่ 10 Nooz Play รุ่น Bedding Set ผ้าปูที่นอนสไตล์มินิมอล ผลิตจากผ้าไมโครฟิล 100%เนื้อผ้ามีความยืดหยุ่นสูง ดูแลรักษาง่ายและทนทาน มีเนื้อสัมผัสที่เรียบเนียนนุ่ม ช่วยลดการเสียดทานระหว่างการพลิกตัวไปมาระหว่างการนอน ทำให้คุณหลับสบายได้ตลอดทั้งคืน ทั้งยังลดการเกิดขุยบนเนื้อผ้า ทำให้ผ้าปูมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เป็นผ้าปูที่ถักทอด้วยผ้าไมโครฟิล 100%ให้สัมผัสที่นุ่มลื่น เรียบเนียนและสบายผิวเวลานอน เนื้อผ้ามีความยืดหยุ่นและทนทาน ดูแลรักษาได้ง่าย สามารถซักทำความสะอาดได้ไม่เกิดขุย มีความหนาที่พอดี ทำให้ไม่เกิดการสะสมความร้อนบริเวณที่ถูกกดทับ ผลิตโดยกระบวนการที่ปลอดภัย ไม่ทำให้เกิดการแพ้และระคายเคืองผิว เหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย มาพร้อมสีสันที่หลากหลายในสไตล์มินิมอล จึงเหมาะสำหรับห้องนอนหลากหลายสไตล์ได้อย่างลงตัว และนี่ก็เป็นผ้าปูที่นอนจากหลายยี่ห้อที่เราได้แนะนำไปค่ะ หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเลือกซื้อผ้าปูที่นอนที่เหมาะกับความต้องการได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ